ช้างสยาม ขุนนางที่มีงา ช้างเป็นสัตว์ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในสังคมไทยมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ เรื่องเล่าตามตำนานหรือว่าเอกสารโบราณเนี่ยมีการกล่าวถึงบทบาทของช้างในแง่มุมต่างๆครับ ทั้งยังตำราความรู้เกี่ยวกับช้าง โดยเฉพาะที่เราเคยได้ยินกันนะครับ คือตำราคชศาสตร์ครับ และนี่คือเรื่องราวของช้างในประวัติศาสตร์ชาตินะครับ ที่ผูกพันและก็เป็นไปในหลายแง่มุม แล้วผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าหลายเรื่องเนี่ยเราอาจจะคาดไม่ถึงทีเดียวครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆ ที่ผมปิงปองเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับ และก็ทาง Facebook Fanpage และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และในหน้า YouTube ก็กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ในคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณทีเดียวครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ ในอดีตเนี่ยช้างไทยเนี่ยมีอยู่ชุกชุมในป่าทั่วประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะพื้นป่าเขตหัวเมืองเหนือครับ อย่างสุโขทัยพิษณุโลก หัวเมืองทางฝั่งตะวันตกอย่างกาญจนบุรี เพชรบุรี ราชบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งตะวันออกแถบจันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี รวมไปถึงหัวเมืองทางใต้ครับ ตั้งแต่ตะนาวศรีไปจนถึงพุนพิน และก็จำโปน หรือว่าพัทลุงนะครับ ช้างเนี่ยจัดเป็นหนึ่งในรัตนะคู่กับพระจักรพรรดิราชนะครับ เราเรียกว่าหัตถีรัตนะครับ ในสมัยอยุธยาเนี่ยพระยาช้างต้นเนี่ยมีสถานภาพสูงส่ง เทียบได้กับขุนนางในตำแหน่งเจ้าพระยาเลยนะครับ ฟรังซัวอังรีตูแปงเนี่ยชาวฝรั่งเศสเนี่ยผู้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสยาม ไว้ในหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์แห่งพระราชอาณาจักรสยามครับ ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสี่ เนี่ยกล่าวว่าขุนนางที่มีเกียรติยศสูงที่สุดก็ไม่ถือเป็นการเสื่อมเกียรติที่จะมาทำการรับใช้ช้างของพระมหากษัตริย์ครับ ช้างตัวที่ต้องตามตำราคชลักษณ์ก็คือมีลักษณะอันเป็นมงคลนะครับ โดยเฉพาะช้างเผือกเนี่ยจะได้รับเลือกให้เป็นช้างทรง หรือว่าช้างต้นของพระมหากษัตริย์ครับ ส่วนตัวที่คุณสมบัติด้อยลงมาก็จะพระราชทานให้กับเจ้านาย และก็ขุนนางเนี่ยลดหลั่นไปตามศักดิ์ครับ ช้างลักษณะดีจึงมักถูกเลี้ยงอยู่ในเมืองหลวง หรือตามหัวเมืองสำคัญสำคัญครับ โดยมีกฎระเบียบระบุจำนวนช้างในครอบครองสำหรับบุคคลฐานะต่างๆไว้อย่างเข้มงวดเลยล่ะครับ ช้างส่วนใหญ่เนี่ยจะขึ้นระวางเป็นช้างหลวงโดยสังกัดในกรมพระคชบาลนะครับ ซึ่งเป็นกรมใหญ่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ครับ เป็นเรื่องน่าสังเกตครับคุณผู้ฟังครับว่านับตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเป็นต้นมาเนี่ยกรมช้างหรือกรมพระคชบาลเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างสูงในทางการเมืองเลยนะครับ เพราะว่าการช่วงชิงอำนาจถึงสองครั้งเนี่ยมีขุนนางในกรมช้างเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยครับ ก็คือครั้งที่สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทรงก่อการยึดอำนาจจากสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา ก็ทรงได้รับความร่วมมือจากขุนนางส่วนใหญ่ในกรมพระคชบาลครับ แล้วก็เมื่อครั้งที่ออกพระเพทราชาเจ้ากรมพระคชบาลเนี่ยก่อการยึดอำนาจปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยและก็สามารถโค่นอำนาจของออกยาวิชเยนกับฝรั่งเศสลงได้เนี่ยตูแปงเนี่ยกล่าวถึงความสำคัญในเรื่องการเรียนรู้ในการขี่ช้างของชาวสยามเอาไว้นะครับว่าการฝึกหัดอย่างหนึ่งซึ่งเขาฝึกบรรดาเจ้านายในพระราชอาณาจักรก็คือการขี่ช้าง เช่นเดียวกับในทวีปยุโรปเขาสอนผู้มีสกุลให้ขี่ม้า ความสามารถจริงๆก็คือวิธีขึ้นขี่บนคอช้างเป็นต้น ช้างเนี่ยจะใช้ในการสงครามทั้งเป็นพาหนะของนายทัพนายกอง แล้วก็ขนส่งลำเลียงเสบียงและอาวุธนะครับ ช้างป่าเนี่ยจะได้รับการฝึกปรือเพื่อให้ใช้ในการรบครับ แล้วก็ลากปืนใหญ่ ขนสัมภาระและก็เสบียงอาหาร ความสำคัญของช้างนี่เองครับเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราชสำนักเนี่ยเข้ามาควบคุมการค้าช้างอย่างเข้มข้นครับ และช้างก็ได้กลายเป็นสินค้าผูกขาดอย่างหนึ่งของราชสำนักไปเลยครับ เราเคยค้าช้างกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับ การค้าช้างเนี่ยคงมีมาตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยาแล้วครับ ดังหลักฐานในจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งเนี่ยที่กล่าวว่ารัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยมีการค้าช้างและก็ม้าในกรุงสุโขทัยครับ อย่างไรก็ดีครับการค้าช้างในยุคนั้นก็ยังเป็นการค้าในวงจำกัด ก็คือระหว่างชุมชนหรือว่าเมืองที่ตั้งอยู่ไม่ไกลกันนักล่ะครับ เพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ครับ การขนส่งลำเลียงค่อนข้างจะยุ่งยากครับ ต่อเมื่อถึงสมัยอยุธยาเนี่ยการค้าช้างก็ได้ขยายตัวกลายเป็นสินค้าส่งออกข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะครับ ไปยังดินแดนที่ห่างไกลออกไปครับ การค้าช้างทางทะเลของสยามเนี่ยน่าจะเริ่มมีในช่วงหลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่งครับ เพราะว่าจากเอกสารต่างชาติในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยกล่าวถึงเพียงว่าการส่งงาช้างไปขายร่วมกับสินค้าของป่าอื่นๆครับ นอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้เสียแก่ข้าศึกพม่าเนี่ยก็ยึดเอายุทธปัจจัยจำนวนมากมายมหาศาลลำเลียงไปยังหงสาวดีนะครับ ช้างม้าซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธปัจจัยก็น่าจะถูกยึดเอาไปด้วยครับ เพื่อตัดกำลังของอยุธยานั่นเองครับ และตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา จนถึงช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์เนี่ยมีสงครามติดพันยาวนานนะครับ สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงทำการสงครามกับหัวเมืองต่างๆครับ เมื่อทรงได้ชัยชนะก็ทรงให้รวบรวมกำลังพลและช้างม้าเอาไว้ใช้งานครับ พระราชพงศาวดารกรุงเก่าเนี่ยกล่าวว่าครั้งที่ทรงทำสงครามยุทธหัตถีมีชัยชนะเนี่ยทรงได้ช้างใหญ่สูงหกศอกมาถึงสามร้อยช้างครับ มีช้างพลายและพังระวางเพรียวอีกห้าร้อยเชือกครับ ช่วงเวลานั้นจึงน่าจะยังไม่มีการส่งช้างไปขายต่างประเทศนะครับ เพราะมีความจำเป็นในการใช้อยู่มากเลยครับ ประกอบกับหัวเมืองที่ทวายมริดและก็ตะนาวศรีเนี่ยซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญทางฝั่งตะวันตกของสยามเนี่ยถูกพม่ายึดไว้ตั้งแต่เสียกรุงครับทำให้สยามเนี่ยไม่มีเมืองท่าที่จะส่งสินค้าออกไปยังอ่าวเบงกอลนะครับ จนกระทั่งช่วงปลายรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจึงทรงยึดหัวเมืองดังกล่าวกลับมาไว้ในพระราชอำนาจได้สำเร็จครับ การค้าช้างเนี่ยน่าจะเริ่มมีขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับหรือรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองเนี่ยสงบสุขปราศจากศึกสงครามใหญ่นะครับและก็เจริญถึงขีดสุดในสมัยราชวงศ์ปราสาททองครับการค้าช้างในรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสและก็รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยน่าจะมีอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่น่าจะมากเท่ากับในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองถึงรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์หรอกนะครับเพราะว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสและรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนั้นเนี่ยสยามเนี่ยประสบปัญหาจากการขึ้นมามีอำนาจของฟิลิปเดอบริโตครับทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสที่ตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองสิเรียมของมอญนะครับแล้วก็พยายามจะขยายอิทธิพลมาควบคุมเมืองท่าทางฝั่งตะวันตกของสยามครับ เมื่อเดอบริโตเนี่ยถูกพม่าปราบปรามลงไปได้เนี่ยพม่าก็พยายามจะขยายอิทธิพลเข้ามาทางตะวันตกแทนครับจนกระทั่งปลายรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงมีการตกลงทำสัญญาสงบศึกระหว่างสยามกับพม่าครับโดยพม่าเนี่ยยอมคืนหัวเมืองทางฝั่งตะวันตกให้สยามครับก็ส่งผลให้การค้าที่เมืองมริดและก็ตะนาวศรีในเขตสยามตอนนั้นนะครับได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยหัวเมืองมริดและตะนาวศรีก็อยู่ในความควบคุมของอยุธยาโดยสมบูรณ์นะครับทำให้สยามเนี่ยมีเมืองท่าสำหรับส่งออกสินค้าสู่ฝั่งตะวันตกได้สะดวกขึ้นครับประกอบกับสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยทรงต้องการขยายการค้าในฝั่งตะวันตกนะครับเพื่อทดแทนความตกต่ำของการค้าที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันออกอันเนื่องมาจากทางการญี่ปุ่นเนี่ยประกาศปิดประเทศครับและก็การขยายอิทธิพลของฮอลันดาในทะเลตะวันออกจนส่งผลกระทบต่อสยามในตอนนั้นนะครับการค้าฝั่งตะวันตกที่เพิ่มขึ้นก็พลอยจะทำให้ตลาดการค้าช้างของสยามเนี่ยเติบโตตามไปด้วยครับ สมัยอยุธยาเนี่ยช้างไม่ใช่สินค้าที่ใครจะใคร่ค้าได้นะครับเหมือนในสมัยสุโขทัยแต่ว่าพระมหากษัตริย์ทรงสงวนสิทธิ์ในการประกอบการค้าช้างเพียงพระองค์เดียวครับและก็ไม่ทรงอนุญาตให้ผู้ใดกระทำการค้าได้ เรียกว่าเป็นสัมปทานของราชสำนักนั่นแหละครับ หนังสือสำเภากษัตริย์สุไลมานเนี่ยซึ่งเป็นบันทึกการเดินทางของคณะทูตอิหร่านที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับสยามในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยกล่าวเอาไว้นะครับว่าช้างเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกสำคัญอย่างหนึ่งของสยามครับทุกปีพระมหากษัตริย์จะทรงจัดให้มีการคล้องช้างโดยแต่ละครั้งเนี่ยจะจับช้างได้ราว สองร้อยถึงสี่ร้อย ตัวเลยนะครับช้างส่วนหนึ่งจะถูกฝึกให้เชื่องเพื่อใช้งานแล้วก็ส่งขายครับจากจำนวนช้างที่กล่าวถึงในบันทึกของอิหร่านเนี่ยแสดงให้เห็นว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยการค้าช้างเนี่ยเป็นกิจการใหญ่ ที่ทำรายได้เข้าพระคลังเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับ นอกจากราชสำนักจะดำเนินการจับช้างเองแล้วเนี่ยก็ยังอนุญาตครับให้ชาวบ้านเนี่ยจับช้างป่ามาใช้งานได้ครับ แต่ต้องอยู่ในความควบคุมโดยต้องแจ้งจำนวนของช้างต่อทางราชการนะครับ นอกจากนี้เนี่ยช้างบางเชือกยังถูกส่งมาเป็นค่าภาคหลวงแทนภาษีของราษฎรครับที่จ่ายให้แก่ราชสำนักครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ราชสำนักจะได้ช้างมาไว้ใช้งานครับ แล้วก็ส่งขายต่างประเทศด้วยครับ ตลาดค้าช้างที่ใหญ่ที่สุดก็คือบริเวณรอบอ่าวเบงกอลนะครับ ก็คือแถบเมืองท่าชายทะเลฝั่งตะวันตกของสยาม ปัจจุบันนี้ก็เป็นพม่านะครับ แต่ตอนนั้นเป็นดินแดนของสยามอยู่นะครับ และก็ฝั่งตะวันออกของอินเดียครับ เมืองท่าหลักที่ส่งออกช้างจากสยามนั้นมีอยู่ สองสาม จุดครับ ที่เมืองทวาย มริด และก็ตะนาวศรีครับ กับเมืองที่อยู่ในคาบสมุทรภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็คือตรังครับ จากเมืองท่าเหล่านี้ช้างจะถูกลำเลียงโดยทางเรือนะครับ เพื่อไปยังเมืองท่าฝั่งตะวันออกของอินเดียครับ โดยมีตลาดรับซื้อใหญ่อยู่สองแห่งครับ ได้แก่เมืองท่าของอาณาจักรเบงกอล และก็เมืองท่าแถบชายฝั่งโคโรแมนเดลนะครับ เอกสารของไทยเนี่ยเรียกว่าโจลมณฑลครับ คือบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียลงไปจนถึงศรีลังกาครับ ถามว่าเขาซื้อช้างเราไปทำไม ในเบงกอลเนี่ยช้างของสยามเนี่ยใช้ชักไม้ออกจากป่านะครับ เป็นพาหนะในการเดินทางและก็ทำสงครามด้วยครับ เช่นเดียวกับในแถบที่ราบสูงเดคคาน ตอนกลางเนี่ยค่อนไปทางใต้ของชมพูทวีปเนี่ยอันเป็นที่ตั้งของราชอาณาจักรอิสระสามแห่งนะครับ ก็คือพิชปู อมัตนคร และก็กอลกอนดาครับ อาณาจักรทั้งสามแห่งเนี่ยเป็นรัฐมุสลิมนะครับ ที่ปกครองโดยกษัตริย์ ผู้นับถือศาสนาอิสลาม นิกายชีอะห์ครับ ซึ่งทำสงครามต่อต้านการขยายอำนาจของจักรพรรดิโมกุล ที่มีอำนาจอยู่ทางตอนเหนือนะครับ และก็พยายามขยายอาณาเขตลงมาครอบครองรัฐแถบเดคคานเนี่ยนะครับ จักรพรรดิโมกุลสองพระองค์ก็คือซาเจฮัน ผู้ครองราชย์ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ แล้วก็ออรังเซบซึ่งครองราชย์อยู่ร่วมสมัยกับสมเด็จพระนารายณ์นะครับ เป็นกษัตริย์มุสลิมนิกายซุนนีที่เคร่งครัดมากครับ ทั้งสองพระองค์เนี่ยพยายามจะยึดครองรัฐมุสลิมนิกายชีอะห์ทั้งสามเนี่ยด้วยการส่งกำลังทหารไปโจมตีหลายครั้งครับ สงครามระหว่างจักรวรรดิโมกุลและก็อาณาจักรชีอะห์เนี่ยดำเนินอยู่เป็นเวลายาวนานเลยนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้กษัตริย์เหล่านั้นต้องทรงใช้ช้างเพื่อการสงครามเป็นจำนวนมากครับ จึงมีการสั่งนำเข้าจากสยามนี่แหละครับ คุณลักษณะพิเศษของช้างสยามที่ทำให้บรรดาเจ้าเมืองแขกต้องการเนี่ยก็คือความฉลาดและก็ฝึกฝนง่ายครับ รวมถึงแข็งแรงอดทน บรรทุกสัมภาระได้มากนะครับ อีกทั้งเหมาะกับภูมิอากาศของแคว้นต่างๆในอินเดียครับ เช่นป่าฝนเขตร้อนของเบงกอลนะครับ อันที่จริงเนี่ยในศรีลังกาก็มีช้างอยู่มากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช้างลังกาเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าช้างสยามครับ ไม่เหมาะที่จะทำงานหนักๆครับ เจ้าเมืองแขกจึงนิยมชมชอบช้างสยาม ซึ่งมีรูปร่างใหญ่โตแล้วก็สูงสง่าครับ ช้างที่จะส่งออกไปขายยังต่างประเทศเนี่ยคงไม่ใช่ช้างป่าครับ แต่ต้องเป็นช้างที่ผ่านการฝึกฝน หรือว่าเลี้ยงดูโดยมนุษย์มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นจะควบคุมให้อยู่ในเรือ ซึ่งมีพื้นที่จำกัดได้ยากครับ เพราะว่าช้างอาจจะตื่นตกใจจนก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ สันนิษฐานเอาว่ากรมพระคชบาลเนี่ยที่มีครูฝึกช้างอยู่ในสังกัดเป็นจำนวนมาก น่าจะมีหน้าที่ที่ฝึกช้างทั้งที่เป็นช้างหลวงใช้ในราชการนะครับ และก็ช้างที่จะส่งออกไปขายยังต่างประเทศด้วยครับ ซึ่งเป็นเหตุผลประการหนึ่งที่ทำให้บรรดาทูตเมืองแขกที่ต้องการซื้อช้างเนี่ยต้องติดต่อโดยตรงกับราชสำนัก ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาลำเลียง แล้วก็ฝึกช้างเพื่อส่งขายนะครับ ช้างที่มาจากทุกภูมิภาคเนี่ยน่าจะลำเลียงเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาก่อนครับ เพื่อคัดเลือกไว้ฝึกใช้งานหรือว่าส่งขายนะครับ ในสมัยราชวงศ์ปราสาททองเนี่ยตลาดกลางค้าช้างในกรุงศรีอยุธยาคงจะคึกคักพอสมควรครับ เพราะจากเอกสารต่างชาติเนี่ยระบุว่าสยามจะค้าช้างเป็นประจำทุกปีครับ ขบวนคาราวานช้างจากป่าทั่วราชอาณาจักรที่เข้ามายังกรุงศรีอยุธยาเนี่ยคงเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักเดินทางชาวต่างชาตินะครับ จึงมีบันทึกเรื่องราวของช้างสยามไว้ในจดหมายเหตุหลายฉบับทีเดียวครับ พ่อค้าที่ต้องการจะซื้อช้างจากสยามเนี่ยจะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระมหากษัตริย์ในการประกอบการค้าแต่ละครั้งนะครับ โดยต้องมีหนังสือทูลเกล้าถวายก่อนครับ เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชานุญาตแล้วเนี่ยจึงจะดำเนินการได้ครับ อย่างเช่นในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พ่อค้าจากเบงกอลเนี่ยได้ทูลเกล้าถวายหนังสือ เพื่อขออนุญาตนำช้างออกนอกพระราชอาณาจักรหลายครั้งด้วยกันครับ ตูแปงเนี่ยบันทึกกล่าวถึงความสำคัญของการค้าช้างสยามไว้ดังนี้นะครับ บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินและบรรดาเจ้านายจับช้างได้เป็นอันมาก จึงทรงเลือกช้างงามๆไว้ เอาไว้ใช้งาน และก็ส่งเชือกที่เหลือไปเมืองมะริดเพื่อขายให้แก่พ่อค้าที่มาจากฝั่งโคโรแมนเดล เพื่อทำการค้านี้ และนำเอาผ้างามๆจากเบงกอล เมืองสหรัฐและประเทศเปอร์เซียมาแลกเปลี่ยน เกือบทุกปีที่มีการขายช้างอย่างน้อย ห้าสิบ เชือก การค้าช้างนี่แหละทำให้พระราชอาณาจักรสยามมีผ้าทุกชนิดมากมาย ซึ่งนำมาจากทุกภูมิภาคในเอเชีย นี่แหละความร่ำรวยอันแท้จริงของชาวสยาม ซึ่งอาศัยการค้าช้างและค้างาช้าง จึงได้รับผลผลิตต่างๆจากต่างประเทศ ตรูแปงบันทึกไว้อย่างนี้นะครับ ช้างที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ขายเนี่ยจะถูกลำเลียงต่อไปยังเมืองตะนาวศรีและก็มะริดที่มีท่าเรือขนส่งสินค้าต่อไปยังเมืองท่าต่างๆในอินเดียครับตรูแปงยังบันทึกต่อไปนะครับว่าช้างที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ขายจะถูกลำเลียงต่อไปยังเมืองตะนาวศรีและมะริดซึ่งมีท่าเรือขนส่งสินค้าต่อไปยังเมืองท่าต่างๆในอินเดียเมืองท่าสำคัญของอาณาจักรเบงกอลที่เป็นแหล่งรับซื้อช้างสยามก็คือบาลาซอ พิปลี และก็ฮักลี พ่อค้าจากเมืองท่าเหล่านี้จะนำเรือมาซื้อช้างที่เมืองตะนาวศรี นอกจากนี้พระเจ้ากรุงสยามยังทรงมีสถานีการค้าอยู่ที่บาลาซอเพื่อส่งการค้าช้างและดีบุก จากบันทึกของพ่อค้าชาวอังกฤษระบุว่าเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสอง พระเจ้ากรุงสยามก็คือสมเด็จพระนารายณ์ทรงส่งเรือหลวงจำนวนสองลำจากตะนาวศรีบรรทุกช้างมาขายที่บาลาซอ สำหรับเมืองท่าของอาณาจักรในแถบเดคคานนะครับซึ่งเป็นตลาดรับซื้อช้างของสยามเนี่ยก็คือมัสสุลีปตัมครับซึ่งเป็นเมืองท่าริมทะเลทางตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียนะครับตั้งอยู่บนชายฝั่งโคโรแมนเดลเนี่ยครับ มัสสุลีปตัมเนี่ยเป็นเมืองท่านานาชาติของราชอาณาจักรกอลกอนดานะครับปกครองโดยข้าหลวงหรือว่านิชามครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากกุตาบไซแห่งไฮเดราบัดครับประมุขของกอลกอนดานะครับข้าหลวงแห่งมัสสุลีปตัมเนี่ยจะมีกองเรือค้าขายของตนเองเพื่อประกอบการค้าระหว่างสยามกับกอลกอนดาครับ สำเภากษัตริย์สุไลมานเนี่ยหนังสือเล่มนี้เล่าว่าราคาช้างในสยามเนี่ยตกอยู่ราวตัวละ เจ็ดถึงแปด โตมานครับเงินอิหร่านเนี่ยหนึ่งโตมานก็เทียบได้กับเงินอังกฤษประมาณสักสามปอนด์เศษนะครับในช่วงเวลานั้นราคาช้างหนึ่งเชือกจึงน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปอนด์ของอังกฤษครับแต่ถ้าหากช้างรอดชีวิตจากการเดินทางและนำไปขายยังต่างประเทศเนี่ยจะได้ราคาถึงสามสิบโตมานนะครับหรือราวๆสักหนึ่งร้อยปอนด์ครับเป็นราคาที่สูงขึ้นถึงสี่เท่าครับก็เลยเป็นแรงจูงใจอย่างดีที่ทำให้พ่อค้าแขกอินเดียเนี่ยเข้ามาหาซื้อช้างสยามไปขายครับการค้าช้างจึงเฟื่องฟูมากในเวลานั้นครับแต่อย่างว่าครับคุณผู้ฟังครับเมื่อมีความเฟื่องฟูก็ต้องมีการซบเซาครับ หลังจากเฟื่องฟูอยู่หลายสิบปีครับการค้าช้างของสยามก็ประสบปัญหาอันเนื่องจากอิทธิพลที่เพิ่มมากขึ้นของชาวตะวันตกในราชสำนักสยามครับส่งผลให้การค้าที่เคยอยู่ในมือของพวกมุสลิมถูกชาวตะวันตกแย่งชิงผลประโยชน์ไปครับ โดยเฉพาะเมื่อคอนสแตนตินฟอลคอนพ่อค้าและนักแสวงโชคชาวกรีกได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งออกยาวิชาเยนที่ปรึกษาของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยตั้งขึ้นแทนที่อากามหมัดนะครับหรือว่าออกยาศรีนวรัตน์ขุนนางมุสลิมเชื้อสายอิหร่านซึ่งถึงแก่อนิจกรรมไปซะก่อนนะครับคอนสแตนตินฟอลคอนเนี่ยสนับสนุนการค้าของชาวอังกฤษและก็ฝรั่งเศสครับโดยขัดขวางการค้าของพวกมุสลิมครับจนเป็นเหตุให้พ่อค้าแขกเนี่ยไม่พอใจครับและได้ร่วมกันต่อต้านการค้าของสยามที่ผ่านทางพ่อค้ายุโรปโดยไม่ยอมช่วยเหลือกระจายสินค้าของสยาม ในตลาดฝั่งตะวันตกเหมือนเมื่อก่อนครับ ทั้งยังขัดขวางการค้าของสยามไม่ให้ได้รับความสะดวกต่างๆ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระนารายณ์ภายใต้การถวายคำแนะนำของคอนสแตนตินฟอลคอนก็จึงตอบโต้ด้วยการยึดเรือสินค้าของมุสลิมในแถบเมืองท่าของสยามครับ นอกจากนี้ฟอลคอนก็ยังจัดกองเรือเพื่อปล้นสะดมสินค้าของพ่อค้าแขก และก็ยังส่งกองเรือไปเผาทำลายเมืองท่าหลายแห่งของอาณาจักรกอลกอนดานะครับ ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นถึงขั้นที่สองอาณาจักรประกาศสงครามแก่กันครับ ส่งผลให้การค้าระหว่างสยามกับรัฐต่างๆในอินเดียเนี่ยประสบกับภาวะชะงักงันครับ ในหนังสือสำเภากษัตริย์สุไลมานเนี่ยกล่าวว่าด้วยปัญหาความขัดแย้งระหว่างสยามกับอินเดียช่วงปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทำให้พ่อค้ามุสลิมจากอินเดียเนี่ยหันไปซื้อช้างจากที่อื่นซึ่งราคาถูกกว่านะครับ โดยพ่อค้าเบงกอลและเดคคานได้หันไปซื้อช้างจากพะโคหรือว่าหงสาวดีนะครับ ซึ่งกลายเป็นตลาดการค้าที่รุ่งเรืองขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ครับ ช้างจากหัวเมืองมอญและพม่าเนี่ยได้กลายเป็นคู่แข่งของช้างสยามนะครับ แถมยังมีราคาถูกกว่าช้างของสยามด้วยครับ จากบันทึกของตูแปงเนี่ยทำให้พอจะประมาณช้างที่สยามส่งออกไปขายในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาว่ามีประมาณ ห้าสิบ เชือกต่อปีครับ ซึ่งน้อยกว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งน่าจะมีถึง สามร้อย เชือกต่อปีทีเดียวครับ และสาเหตุอีกประการที่ทำให้การค้าช้างซบเซาลงก็เพราะดีมานด์ครับ หรือว่าความต้องการช้างในการใช้งานเนี่ยน้อยลงครับ เนื่องจากรัฐมุสลิมชีอะในแคว้นเดคคานเนี่ยรวมทั้งอาณาจักรเบงกอลได้ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของจักรพรรดิโมกุลซะแล้วครับ ทำให้ความต้องการช้างเพื่อใช้ในสงครามก็ลดน้อยลงไปด้วยนั่นแหละครับ แต่ก็แม้ว่าการค้าช้างของสยามหลังสมัยราชวงศ์ปราสาททองจะซบเซาลงไปมากนะครับ แต่ราชสำนักของราชวงศ์บ้านพลูหลวงก็ยังคงส่งออกช้างไปขายที่อินเดียอยู่เป็นระยะระยะครับ มีหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงเก่าครับ กล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงให้ต่อเรือกำปั่นขนาดระวางปากกว้างหกวา แล่นใบไปที่เมืองมะริดเพื่อบรรทุกช้างออกไปขายที่อินเดียจำนวน สี่สิบ ช้างครับ การค้าช้างก็คงดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงกระทั่งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่านะครับ และได้รับฟื้นฟูอีกครั้งในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ แต่ก็ได้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางค้าขายที่เมืองตรังแทนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทวายมะริดและก็ตะนาวศรีเนี่ยได้กลับไปสู่การครอบครองของพม่าตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่สองนั่นแหละครับ และการค้าช้างของหลวงก็คงยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เมื่อมีการยกเลิกพระคลังสินค้า อันเป็นการยกเลิกระบบผูกขาดทางการค้าของราชสำนักนั่นเองครับ เรื่องของช้างกับราชสำนักเนี่ยมีอีกเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับ นั่นก็คือช้างบรรณาการครับ คือเครื่องราชบรรณาการจากสยามในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ส่งไปพระราชทานแก่พระเจ้านโปเลียนที่สามที่ฝรั่งเศสนะครับ ไม่ได้มีแค่พระมหามงกุฎเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีช้างสยามอีกสองเชือกครับ ที่เป็นเครื่องราชบรรณาการด้วยเช่นกันครับ โดยมีชีวิตอยู่ที่นั่นกว่าสิบปีนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของช้างทั้งสองเชือกเนี่ยต้องเผชิญชะตากรรมที่น่ารันทดมากนะครับ และก็จบชีวิตลงด้วยฝีมือทหารฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ เกิดอะไรขึ้นกับของขวัญมีชีวิตชิ้นโตจากสยาม ช้างบรรณาการจากสยามในฐานะเครื่องราชบรรณาการเนี่ยได้รับการต้อนรับที่ปารีสนะครับ อย่างอบอุ่นเลยครับ พระเจ้านโปเลียนที่สามเนี่ยได้ส่งมอบให้หน่วยงานของสวนสัตว์ในกรุงปารีสเนี่ยเป็นผู้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ จนพอจะคุ้นเคยกับสภาพภูมิอากาศแบบเมืองหนาวแล้วครับ และก็มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางกับเด็กๆที่มาเยี่ยมเยียนสวนสัตว์อย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับ เมื่อใดที่มีการโฆษณาหรือว่าพูดถึงสวนสัตว์ที่ชื่อว่าจาดอนเดบลองเนี่ยครับ ช้างสยามสองเชือกนี้ก็จะเป็นดาวเด่นในใบโฆษณาเสมอครับ ที่ปารีสเนี่ยพระเจ้านโปเลียนที่สามได้พระราชทานชื่อใหม่อันโก้หรูทีเดียวนะครับให้กับช้างบรรณาการคู่นี้ว่าคัสเตอร์และพอลุกส์ครับ ตามชื่อของพระโอรสแฝดของเทพธิดาลีดและก็เทพเจ้าซูสครับ ทำให้ช้างทั้งคู่เนี่ยมีสถานภาพค่อนข้างมีเส้นสายกับทางราชสำนักและก็มีกิตติศัพท์พอสมควรทีเดียวครับ ช้างสยามทั้งสองเชือกเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ภายใต้สวนสัตว์กรุงปารีสได้จนมีอายุสัก สิบสี่ ปีครับ ก็เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองขึ้นปลายรัชกาลของพระเจ้านโปเลียนที่สาม ที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของช้างคู่นี้โดยตรงเลยครับ ก็คือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเกิดสงครามครับ ก็คือสงครามฟรังโกปรัสเซีย ส่งผลให้ฝรั่งเศสเนี่ยพ่ายแพ้อย่างยับเยินครับ พวกสาธารณรัฐนิยมในปารีสก็ฉวยโอกาสทำการปฏิวัติล้มราชบัลลังก์ครับ แล้วก็จัดตั้งระบอบสาธารณรัฐขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยโจมตีและประณามพระเจ้านโปเลียนที่สามว่าเป็นต้นเหตุของความพ่ายแพ้และก็อับจนครับ ทรงถูกจับและเนรเทศออกนอกประเทศอย่างน่าเวทนาครับ คุณความดีของราชวงศ์โบนาปาร์ตก็ลบเลือนออกไปจากหัวใจของประชาชนชาวฝรั่งเศสจนหมดสิ้นเลยครับ กรุงปารีสเนี่ยถูกปิดล้อมนานหลายเดือนครับ เกิดยุคข้าวยากหมากแพง แต่ในปารีสเป็นที่อยู่ของทั้งคนรวยและก็คนจนนะครับ คนจนเนี่ยต้องจับหนูแล้วก็เอาหมาแมวที่ตนเลี้ยงไว้เนี่ยมากินกันตายเลยครับ แต่คนรวยที่อยู่ในปารีสก็ยังพอใช้เงินซื้ออาหารได้ครับ แต่ที่ขาดแคลนเลยก็คืออาหารชั้นดีที่คนมีฐานะต้องการในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของสังคมที่มีระดับนะครับในปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ ทางการก็จึงตัดสินใจชำแหละเนื้อของสัตว์ในสวนสัตว์นะครับ อันเป็นแหล่งเนื้อชั้นดีแห่งเดียวที่เหลืออยู่ครับ และกองกำลังป้องกันชาติเนี่ยตั้งกองกำลังดูแลสัตว์จากการถูกขโมยมาปีกว่านะครับ แล้วในที่สุดช้างสยามสองเชือกสุดท้ายซึ่งเป็นของขวัญจากพระเจ้ากรุงสยามก็ถูกสังเวยชีวิตครับ เพื่อเอาใจคนมีฐานะ โดยถูกฆ่าและก็ชำแหละที่ร้านขายเนื้อครับ เป็นเมนูอาหารชั้นเลิศ ณ ภัตตาคารหรูของปารีสนะครับ เป็นข่าวเกรียวกราวไปทั่วยุโรปในต้นคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ช้างเนี่ยสำคัญกับชนชาติไทยหรือชนชาติสยามเนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยมีสัญลักษณ์รูปช้างอยู่บนธงชาติสยามมาก่อนนะครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาเนี่ยมีการใช้ธงสีแดงเป็นธงชาตินะครับเป็นธงแดงล้วนๆเลยครับซึ่งต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงมีพระราชดำริว่าเรือหลวงกับเรือราษฎรใช้ธงสีแดงเหมือนกันนะครับมันควรจะมีเครื่องหมายสำคัญให้เห็นต่างกันครับก็เลยทรงให้เพิ่มรูปจักรสีขาวอันเป็นเครื่องหมายแห่งราชวงศ์จักรีเนี่ยลงบนธงสีแดงครับเพื่อใช้สำหรับเรือหลวงครับ นับเป็นครั้งแรกครับที่เราแยกธงสำหรับเรือหลวงและก็เรือของราษฎรครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยทรงเพิ่มรูปช้างเผือกในรูปจักรสีขาวนะครับเพื่อใช้สำหรับเรือหลวงครับเนื่องจากประเทศไทยได้ช้างเผือกสามเชือกครับในปีนั้นส่วนเรือราษฎรก็ใช้ธงสีแดงอย่างเดิมนั่นแหละครับ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชดำรินะครับว่าธงสีแดงที่เรือราษฎรใช้นั้นน่ะซ้ำกับประเทศอื่นครับทำให้สังเกตได้ยากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรือราษฎรใช้ธงสีแดงมีรูปช้างสีขาวอยู่ตรงกลางครับส่วนเรือหลวงให้ใช้ธงสีขาบคือสีน้ำเงินแก่นะครับมีรูปช้างสีขาวอยู่ตรงกลางเช่นกันครับ และก็ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้มีการตราพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับธงครับก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามครับกำหนดให้ธงชาติเนี่ยเป็นรูปช้างเผือกบนพื้นสีแดงครับ กระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงมีพระราชดำริว่าเมื่อมองธงชาติซึ่งใช้อยู่ในขณะนั้นจากระยะไกลเนี่ยมีลักษณะไม่ต่างจากธงราชการครับและรูปช้างที่อยู่กลางธงก็ไม่สง่างามเพียงพอครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ออกประกาศเพิ่มเติมและก็แก้ไขพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ให้ธงชาติเนี่ยเป็นพื้นแดงครับ มีรูปช้างเผือกทรงเครื่อง ยืนแท่น หันหน้าเข้าข้างเสาธงครับ ใช้เป็นธงราชการครับ แต่ว่าใช้ได้แป๊บเดียวครับ ไม่นานก็เลิกใช้ธงชาติแบบช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้ธงชาติแบบสีแดงสลับขาว ห้าริ้วครับ แต่ก็ใช้ได้ไม่นานเช่นกันครับ ในพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประเทศไทยก็เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ กับประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งธงชาติส่วนใหญ่ของประเทศสัมพันธมิตรเนี่ยก็จะมี สาม สีครับ มีแถบสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินแก่นะครับ ในที่สุดท่านก็ส่งออกแบบและก็ให้เรียกว่าธงไตรรงค์ครับ การเปลี่ยนแปลงมาเป็นธงไตรรงค์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงออกแบบธงไตรรงค์และก็ได้ให้ความหมายของสีที่อยู่ในธงชาติอย่างที่เรารู้กันนะครับ ช้างเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของความเป็นชนชาติสยามจนมาถึงชนชาติไทยจริงๆครับคุณผู้ฟังครับ ในชีวิตผมเคยเดินทางไปบางมุมโลกนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยเคยถามคำถามผมจริงๆครับว่าในประเทศเราเนี่ยยังขี่ช้างกันอยู่จริงหรือเปล่า ผมก็ตอบไปอย่างตรงๆว่าจริงครับ เรายังขี่ช้างกันอยู่จริงๆ แต่แค่ไม่มากเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เราก็ยังมองเห็นช้างอยู่ในสังคม แล้วก็อยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงกว่าในสมัยก่อนมากมายทีเดียวครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนมากขึ้นเราเบียดเบียนที่อยู่ของเหล่าบรรดาช้าง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมมาตั้งแต่โบราณไปมากทีเดียวนะครับ ไม่รู้ทำไมครับ ผมเห็นสัตว์ใหญ่ประเภทนี้เห็นช้างทีไรนะรู้สึกเอ็นดูครับ รู้สึกผูกพันแปลกๆ และผมมั่นใจว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก เราเห็นช้างเราจะรู้สึกผูกพันไปด้วยอย่างน่าประหลาดใจทีเดียวครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับติดตามได้ทางช่องทางต่างๆ ผมแนบลิงก์ในช่องทางต่างๆ ทั้ง Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ YouTube Channel ลงในกล่องข้อความข้างใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกความคิดเห็นครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นนะครับ แล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกความคิดเห็นครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อน ผมบิงปอง สวัสดีครับ